อี พี ที่แล้วนะคะก็เป็นรวมร้านมังของวันไปแล้ว อี พี นี้ขอเป็นรวมร้านกาแฟของแววบ้าง
ชอบ feeling ที่มือจับแก้วแล้วแก้วมันบางแล้วมันเย็นตลอดเวลา
ความติดของร้านนี้นะคะ นางเปิดแค่วันพฤหัสกับศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธปิด ดีอ่ะ ฉันจะซื้อกลับบ้าน ซื้อเลย อันนี้ซื้อเลย ใครที่ชอบกาแฟเปรี้ยวอย่างฉันจงตามมาร้านนี้
ไหนไหนกาแฟแก้วที่เท่าไหร่แล้ว
ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Weekender Coffee มีความเป็นร้านลับอยู่ในย่านชุมชนนิดนึง แต่ว่าก็แอบเห็นมีนักท่องเที่ยวแบบเดินแวะๆมาเยอะเหมือนกันนะ และเมื่อกี้ใหม่พบเข้าไปดูให้แล้วก็คือเต็มไม่มีที่นั่ง ก็ไปซื้อกาแฟแล้วก็ยืนยืนกิน แล้วก็ค่อยหาที่นั่งเอา มีความป๊อปประมาณหนึ่งในขณะที่แบบเป็นร้านเล็กและอยู่ในย่านแบบบ้านคนอ่ะ เออ เฮ้ย นางเปิดแค่ Saturday กับ Sunday จริงด้วยอ่ะ คือดูใน Google Map ก็คือปิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จ้า วิธีการก็คือสั่งกาแฟเสร็จแล้วก็ไปหาที่ยืนในสวนหลังบ้านกันเอาเอง แล้วก็ไม่มี take away เย้ กาแฟมาแล้วค่ะ อันนี้คือของใหม่กับของพบ
Yes
ใหม่สั่งอะไร Pour over
สั่ง pour over อันหนึ่งที่เป็น hot ค่ะ กับ Ice Light Coffee Light
ไอ ซูซูมิ
ซูซูมิ
ห้าร้อยสี่สิบ เยน และ หกร้อยยี่สิบเยน
หกร้อยยี่สิบเยน เป็นแบบใสค่ะ อร่อย มีเป็นแบบ hot เท่านั้น
Number nine อันนี้ซูซูมิเหมือนพบค่ะ อร่อย
ฉันอยากกินแบบเย็นบ้างอ่ะ
ซูซูมิเป็นตัวที่ถามเขาว่าอันไหนอะเปรี้ยว
อ๋อ
นางก็เลยแนะนำซูซูมิแล้วก็
แต่มันก็เขียนว่า light อยู่แล้วไงใช่ไหมอืม
ใช่ใช่แล้วก็มันมีกลิ่นหอมแบบวิสกี้หมักหมักแบบ มันไม่ได้เปรี้ยวแบนๆนะเธอ มันแบบ
ใช่
มันหอมคือแค่ดมก็หอมแล้ว
แล้วมันเย็นสดชื่นด้วย
ดีมากแล้วไงคะ ไม่ take away เพราะอะไรคะ เพราะเราจะได้ใช้แก้วนี
ใช่เขาน่าจะตั้งใจว่าก็คือทุกคนต้องกินที่ความบางของแก้วที่ระดับนี้เท่านั้นเพื่อความอร่อยที่สุด
้ ให้เกียรติน้องร้อน น้อง today's pour over hot อืมมันก็อร่อยนี่อืม
ก็อร่อยแต่ว่าจะไม่ได้ complex อันเนี้ยไม่เคยกินอ่ะ
อ่า อันนี้มันก็จะแบบร้อน nutty แล้วก็เปรี้ยวปลายๆ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามันคือร้อนไง เออ คือเหมือนร้านเนี้ยถ้าเป็น
อ่า
pour over จะมีแค่ร้อน
ใช่
พบสั่งซูซูมิเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วเราก็ต้องกินกาแฟเย็นนะครับ หอมมากขั้นแรก มันอร่อยมากเลยได้ชิมแล้วอยากให้ทุกคนได้ชิมบ้างเหมือนกัน
ราคาไทยตกประมาณแก้วละร้อยห้าสิบก็พอๆกับกรุงเทพเผลอๆกรุงเทพแบบมีร้อยแปดสิบสองร้อยอะถ้าถ้ากาแฟคุณภาพเนี้ยกลิ่นมัน fruity แบบชัดมากในขณะที่แบบละมุนอะเออ
เยอะๆเอองงๆอันเนี้ย
แล้วมันไม่ได้เปรี้ยวแหลมนะมันอยากจะเอาเข้าปากแล้วก็อมไว้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลืนอย่างเงี้ย
อืม อืมคือคือตอนนี้มีมนุษย์รอบตัวหลายคนมากซึ่งส่วนใหญ่อะจะสั่งแบบกาแฟนม
ร้อนเธอเป็นกาแฟนมร้อนเออใช่แล้วก็มีเย็นด้วย
เฮ้ยแต่ว่ามันมีเย็นด้วยมันมีเย็นด้วยอันที่เย็นอะมันจะมีแบบเออมันจะคล้ายๆ dirty แต่มันไม่ใช่ dirty หรอกมันคือกาแฟลาเต้นี่แหละ
อ่ะ
จะไปสั่งอีกแก้วแล้วเหรอ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวหรือจะไงวันรอนาน
เนี่ยวางไว้นี่ได้
วางวางวางได้วางได้ลาเต้สวย
ไปด้วย คนสวยมาแล้วข้นดีอ่ะ
กาแฟ nutty เลยฮะ
ใช่รู้สึกเต็มปากเต็มคำอ่ะน้ำแข็งมันน้อยแล้วมันแบบนมมันแบบมันไม่ใสอะค่ะลูกค้า
อืมคือตอนซวกเข้าปากอะกลิ่นกลิ่นมาก่อนเลย
เออ ใช่ แล้วมันก็จะแบบเต็มปากเต็มคำนะ
ถั่ว nutty แล้วก็
อืม
มันข้นอะ
เออมันข้น
อืมมันเข้มข้นอะคือมันคนละรสชาติกับแบบใสเลยเนาะแบบใสคือแบบสว่าง
เออ
fresh fruity แต่อันนี้คือแบบ nutty เข้มข้น
อืมขมนะก็ขมนะแต่ก็อร่อยเลยอะไม่ได้หวานมากคือที่นี่เขาไม่ทำกาแฟหวานเลย
ไม่หวาน
น่าจะไม่ได้ใส่ไม่ใส่หวานนะ
เนาะ อืม ชอบ feeling ที่เอามือจับแก้วแล้วแก้วมันบางแล้วมันเย็นตลอดเวลาแล้วก็กาแฟเข้มข้นอร่อยแหละมากินนี่ก็มาลองให้หมดทุกอย่าง
มันมีอยู่เจ็ดอย่างเอง
เมนูอะเหรอ
ใช่แล้วจะบอกว่าที่นี่ชื่อร้านว่า Weekender เนอะ
อ่า
ก็สำหรับชาว Weekender มาได้แค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
เออจะมา weekday เออไม่ได้
เออ
ปิด
เอามานี่เอามาฉัน
ไปค่ะเราจะไปกินกาแฟกันร้านชื่อว่า K-ing Coffee แต่ว่ามันเป็นร้านแบบเล็กๆเลยนะก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าแต่ว่านางได้ สี่จุดแปด คะแนนแต่มีคนมารีวิวแค่ สิบเก้า คนไปจ้ะจะเป็นร้านเล็กๆแบบ Hidden Gem หรือเปล่าคะเขามีความแบบได้รางวัลแล้วก็คั่วกาแฟเองด้วยเดี๋ยวถ้าอร่อยจะซื้อเมล็ดสะสมไปเรื่อยๆทุกร้านอันนี้เป็นลาเต้ oat milk นะคะ จริงๆตั้งใจจะสั่ง soy milk แต่คุยกันไม่รู้เรื่อง เขาไม่มี soy milk มีแต่ oat milk ก็กินก็ได้ มีความใสๆแต่ว่ามีความ nutty อะงงไหมเมล็ดดี อร่อย ให้แววลองชิม อร่อย เมล็ดดีมีความละมุน ปกติอะเวลากินกาแฟนมใช่ป่ะ ก็จะรู้สึกว่าแบบต้อง nutty เข้มๆถึงจะแบบดี แต่ว่าอันนี้มันแบบมันละมุนไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็การมาสั่งกาแฟที่ญี่ปุ่นนะคะ การจะร้อนหรือจะเย็นเนี่ยต้องแบบสื่อสารกันแบบดีๆ เพราะว่ามันจะไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็จะแบบไอซ์หรือฮอตโต คอสตาริกาซันตาลูเซียคีเนีย natural ดีอะระดับความเปรี้ยวแบบเต็ม max ดีอะฉันจะซื้อกลับบ้าน ซื้อเลย อันนี้ซื้อเลย ใครที่ชอบกาแฟเปรี้ยวอย่างฉันจงตามมาร้านนี้ มาดูพลังบวกของเจ้าของร้าน <laughs> ได้มาแล้วค่ะกาแฟถุงที่สองของทริปนี้ แต่ต้องชอบเปรี้ยวนะ เราชอบเปรี้ยว ร้านกาแฟของเรานะคะกำลังจะปิดในอีกหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่งร้านจะปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งอันนี้นี่ร้านนี้เลย Common อยู่ในย่านมารุตะมาชิถ่ายไม่ได้
เป็นไงบ้าง
ร้านมันเล็กเกินไป คือเหมือนถ้าเกิดกูถ่ายก็คือติดทุกคน ทุกคนก็หันมามองกล้องกู
ไม่เป็นไรนะคะทุกท่าน ดูกันแค่นี้พอ เป็นไงบ้างอันบรรยายบรรยายบรรยาย
อยากมาก็มาดูเอง ก็คือเปิดประตูร้านเข้ามาก็จะเจอเคาน์เตอร์ที่มีแบบคนญี่ปุ่น ผู้ชายผมยักษ์โศกดูติติสคนหนึ่งกำลังชงกาแฟอยู่ และในร้านก็คือที่นั่งเต็ม เราก็เลยได้มานั่งข้างในแต่ซึ่งดีแล้ว เพราะว่าเราต้องการ private zone ที่แบบไม่รบกวนคนอื่น เพราะฉะนั้นใครอยากใครเห็นร้านว่าเป็นยังไง อยากดูการแสดงโชว์ของบาริสต้าก็คือมาเองจ้า area นี้นะคะเป็นโซนนั่งข้างในที่เราจะไม่ได้เห็นการแสดงของบาริสต้าแต่ว่าจะเป็นโซนแบบ private มีที่นั่ง proper แล้วก็เงียบค่ะ ขอให้เงียบ เป็น quiet zone peaceful zone เพราะว่าร้านข้างๆเป็นร้านทำผมค่ะ <laughs> นี่เห็นเงาคนทำผมไหมสั่ง hand drip coffee ice เป็นเมล็ดเคนยานะคะอืมอืมคือมันแบบไม่ถึงกับเปรี้ยวแหลม แต่ว่ามันมีความนุ่มละมุน แล้วก็มีรสแบบมีความวิสกี้หมักๆ อร่อย ชอบ มีความแบบเชอร์รี่หมักบ่มอะไรสักอย่างอ่ะ ดีอร่อยดี แต่ว่าแบบไม่ได้กินนมโอ๊ตมานานแล้วอะรู้สึกว่านมโอ๊ตมันติดหวานไป เขาไม่มีนม soy แล้วไอ้เราก็ไม่กินนมวัว ก็เลยรู้สึกหวานไปหน่อย มี toast peanut butter นะคะ กับ toast honey เราก็เลือกเป็น peanut butter มา เพราะว่าดูแบบ homemade มาก แต่ homemade หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มีแบบถั่วที่แบบบดไม่ละเอียดอะไม่มีช้อนส้อมใดๆ เพราะฉะนั้น assume ว่าให้กินแบบนี้ เอาแล้วนะ อื้อหือเสียงกรอบกรึบนั้น เขาใส่น้ำตาลที่ peanut butter ว่ะ มันเลยออกหวาน แต่สิ่งที่ดีงามคือขนมปังมึงกัดเข้าไปแล้วแบบฟุ้ง ขนมปังนุ่มมาก peanut butter ออกแนวหวานไม่ใช่อย่างที่คาดไว้คือคิดว่ามันจะแบบเค็มๆมันๆ แต่ว่าก็อร่อยไปอีกแบบ เป็นความแบบนวลๆขอกินเปล่าๆคำนึงได้ไหม อืมมันไม่ใช่หวานถั่วแน่นอนอะหวานแบบเนี้ยอ่ะแววชิม แค่สัมผัสก็รู้แล้วว่าขนมปังมันนิ่มมาก คือมันนิ่มแต่ว่ามันหยุ่นเว้ย มันไม่ใช่แค่นิ่มอย่างเดียวมันหยุ่น อืม peanut butter เขาใส่น้ำผึ้ง
ใช่ เออ รู้สึกเหมือนกันเมื่อกี้จะพูดออกมาแล้ว
อืม
แต่อะไรไม่รู้โดนใจให้ไม่พูด
มันหอมนิดนึง
อืม มันมีความหวานนวลอะ
ขนมปังดีมาก
มึงอดซื้อกาแฟ
อดซื้อกาแฟเขาบอกปกติมีขายแต่วันนี้ไม่มีแล้วเมล็ดเคนยาเมื่อกี้คือแบบลี้ลับมิติพิศวงอร่อยมาก มีขายอีกทีอาทิตย์หน้าแต่ว่ากลับกรุงเทพแล้วจ้า คือเราจะไปร้าน Wife and Husband นะคะ ที่เป็นร้านแบบกาแฟเซเลบแบบใน ไอ จี มีคนตามเป็นหมื่นๆ
เออว่าทำไม
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวทางนี้ แต่หน้าปากซอยมีร้านกาแฟแบบมินิมอลเล็กๆอยู่ร้านหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูก่อนมา
เดี๋ยวเราดูก่อนถ้าเกิดเราไม่ฟินกับ Wife and Husband เราจะมาร้านกาแฟเล็กๆข้างหน้า
อันนี้ร้านนี้ปิดเหรอ
มึงเป็นร้านกาแฟที่ต้องจอง มันมีโต๊ะนอนคือเขาให้ reservation only แล้วเขาก็มาแนะนำว่าคุณซื้อแบบ picnic set ไหมแล้วก็ไปนั่งริมแม่น้ำคาโมะเพราะเด็กเดินไปอีกนิดนึงถึงริมแม่น้ำคาโมะแล้ว
ต้องเช่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เช่าเช่าไปนั่งดัดจริตที่ริมแม่น้ำแล้วก็กลับมาคืน แล้วราคาก็คือพันสี่ต่อคน
เออต่อชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ต่อคนด้วย
เออ อ่ะตอนนี้เธอต้องการกาแฟหนึ่งแก้วถูกไหม
เออเออเออไปปักซอยก็ได้
คิโตจิริสโต Roastery Lab เอามาเอามา
ได้ได้
อ่ะไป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 ต้องข้าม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  หลบจักรยานเกียวโตจักรยานเยอะมากนะคะ ทุกคนถ้าได้ยินเสียงกริ๊งกริ๊งหรือได้ยินเสียงล้อมาก็คือแบบหลบค่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าแววจะพาไปที่ไหน
ถึงแล้วค่ะคิตาโอจิ Roastery Lab อะค่ะ ตอนนี้ร้านคิตาโอจิ Roastery Lab ได้รับเราไว้ในอ้อมใจแล้วมีที่นั่งด้วยคนไม่เยอะ แต่ว่ามีความอยากล้างมือกันกับ Wife and Husband ก็เลยจะทำการจอง ซึ่งถ้าแกจะทำการจองเนี่ยแกต้องตัดบางอย่างออกไป
ใช่ใช่ใช่ไม่แต่แบบมั่วๆอ๋อนี่ไงไม่ได้เลยเต็มไปหมดแล้ว
อ๋อแต่ว่าแต่ว่า เต็มไปหมดเลยเหรอ
นู่นมันว่างวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็ว่างแค่ตอนเที่ยง
นู่น แต่ก็คือ เราไม่อยู่แล้ว เธอเลิกวาแวกับ Wife and Husband สักทีเพราะเราไม่มีทั้งผัวไม่มีทั้งเมียอยู่นี่แหละ
ฉันก็รู้สึกอยากชนะมันจะเป็นกันกันดา
มันเต็มไปถึงวันที่ยี่สิบแปดค่ะ
เออโอเค สดชื่นก็คือ
แก้วดีไหมแก้วดีไหม
hand drip เย็นแก้วเย็นสังกะสีค่ะกาแฟเปรี้ยวแต่ว่ามันเป็น hand drip ปุ๊บก็จะใสๆสไตล์ที่เธอน่าชอบ สดชื่น
อืมอร่อย
ใสๆอืม
ใสๆวันนี้ฉันกินกาแฟมาสองแก้วแล้ว <laughs> นี่คือกาแฟหน่วยที่สามของวันนี้ มันจุงยิงจุงงังอะโทอะไรก็ไม่รู้
ตั้งตีวิปครีมให้พวกเธอ
Coffee Jelly ไอศครีมและวิปครีมค่ะ ซึ่งวิปครีมคือตีเมื่อกี้
ตีเมื่อกี้
คือเวลาเรากิน Coffee Jelly ทั่วไปมันจะมีความแบบ
เด้งเด้ง
ใสๆเด้งๆ
อืม
บางๆ
อันนี้ขมกาแฟ
อันนี้คือกาแฟชัด
อืม
แล้วก็ตัวเนื้อเยลลี่มันแบบมันไม่บางอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
และอีน้องคนนี้คืออะไร
อันนี้ให้กินแบบแก้กระใสกิน
ขอชิมได้ป่ะ
น่าจะเป็นบิสกิต
ไปเถอะคุกคุกกี้อะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อ
และมีแอลมอนด์
ฉันว่ามันคือแอลมอนด์
อ่า
อืม อัลมอนด์คาราเมล ก็เพิ่มแบบเพิ่มมิติ อืม อัลมอนด์หอม Apple Tonic นะคะ นางแววสั่งมาให้ ถูกจังหวะสดชื่น เธอดูขอบแก้วอันบางนี้สิคะ มันทำให้เราเหมือนแบบน้ำเข้าถึงปากเลยโดยไม่ผ่านแก้ว รู้สึกว่าเป็นคุณภาพน้ำแอปเปิลที่ดีค่ะ ร้านกาแฟส่งท้ายในทริปเกียวโตของเรานะคะ คือร้านนี้นี่เอง ฮอนจิสึโนะ เป็นร้านกาแฟที่มีอาหารเช้าด้วยค่ะ ไปค่ะ เธอมากกว่ากาแฟคือเบเกอรี่อลาลันตาของร้านนี้ค่ะ เราจะกินเป็นมื้อเช้ากัน ของใหม่นะคะ สั่งเป็นเซต Croque Monsieur ก็คือเป็นเซตขนมปังชีสแฮมเป็นอาหารเช้า คู่มากับอเมริกาโน่ฮอตโต
ให้
กาแฟเป็นไงดีไหม
ขมปกติดีเข้มข้นขมค่ะไม่มีความเปรี้ยวค่ะ เต็มปากเต็มคำมากขนมปังนุ่มร้อนกำลังดีค่ะแล้วก็ที่มันมีรสมีชาติทั้งหมดคือที่เห็นเป็นการอบชีสข้างบนค่ะหอมชีส
อันนี้คือรากบัวนะคะ มันเป็นมันเป็น croque monsieur แบบแบบมีความ adapt ความญี่ปุ่นลงไป ด้วยการใส่ผักแบบรากบัว
ซูกินี่เหรอ
ซักซูกินี่ radish อะไรอย่างเงี้ย
ฟักทอง
เออฟักทอง ขนมปังนุ่มมาก แต่ว่าเขาอบให้ผิวข้างนอกกรอบ แล้วข้างในอ่ะมีครีม แล้วก็ผัก แล้วก็โปะหน้าด้วยชีส แล้วก็มีไส้แฮมด้วย แฮมก็ดี
อืม
เข้มข้นไหม
เข้มข้นมีความแบบเปรี้ยวๆ
อืมไหน อร่อย
อู้จัดจ้าน
คือขนมปังที่ให้มาให้มากับซุปมะเขือเทศเป็นขนมปังนานา
นานา อืม
มีหลายแบบ เออ อันนี้โชกุปัง มี French toast
มีหลายแบบ
มีขนมปังหลายแบบ
อืม ก็คือโชกุปังอะค่ะคือจะเนยนิ่มหอมแบบ
เราซุปมะเขือเทศมันสดชื่นอ่ะ
อืม
Feeling ขนมปังจิ้มสังขยาแต่ไม่หวานเลยเพราะเปรี้ยว มะเขือเทศมันมีความเปรี้ยว อร่อย
กาแฟก็ดี กาแฟจะเป็นแนวแบบก็คือจะออกเป็นคั่วเข้ม แต่ว่ามันไม่ขม
อืมไม่ได้ขมมาก
มันมีความแบบ nutty หอมหอมละมุน
อาจจะกลางอืม
มันไม่ขม แล้วก็ไฮไลท์อันต่อไปค่ะ คือของน้องโท
แอบกินไปแล้วหนึ่งชิ้นเพราะว่ากลัวว่าในช่วงที่เราถ่ายกันมันจะไม่ร้อน แต่ดูน้องซะก่อนกิน
ได้กินกับอันนี้หรือเปล่า เลิศ
ราดลงไปเลยเธอ
อันนี้เลิศมาก มัสตาร์ดแบบเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยคือสิ่งที่ฉัน love มาก และการกินคู่กับกิวคัตสึแบบนี้คือแบบ ถูกต้อง
Embrace
เนื้อมันไม่เหนียว ขนมปังมันนุ่ม มัสตาร์ดมันกรุบกรุบกรุบ
ซอสที่มันติดอยู่ที่ขนมปังอะอร่อย
อืมแล้วมัสตาร์ดมันทำให้เราแบบสดชื่น พวกเธอไม่สนใจน้องหรอ นี่คือแยมที่เหมือนจะทำแบบไม่นานเพราะว่า เธอดูสิสตรอเบอรี่คือเป็นแบบ ยังไม่ค่อยเลยนะ
Homemade homemade ยังไม่เละ
ยังไม่ย่อยอ่ะ ทุกอย่างคือเป็นชิ้นเป็นชิ้นอันนี้เป็นแอปเปิลค่ะ
อืมมันเป็นแยมแอปเปิลแบบที่แอปเปิลยังกรอบอยู่อะ
ใช่
เราชิมแยมสตรอเบอรี่ อืม อืมสตรอเบอรี่แบบ ยังเป็นก้อนๆและสัมผัสได้ถึงเมล็ดสตรอเบอรี่อยู่เลยสดชื่นอะ
ขนมปังหั่นมาแบบหนาๆแต่นุ่มทุกอันเลย มันมันกรึบๆได้ธัญพืชมีโปรตีนแล้วก็นี่มันขนาดมันเย็นแล้วนะมันยังนุ่มอยู่เลยอืมแยมคือดีจริงๆรสชาติแบบมีรสชาติจัดจ้านขอขอแอปเปิลนิดนึง
เป็นยังไงคะ ร้านกาแฟร้านสุดท้ายในเคียวโต
ฉันว่าไม่ให้เป็นชื่อแต่ร้านกาแฟได้ไหมฉันว่าเขาเด่นที่ขนมปัง ฉันว่าเขาทำขนมปังได้ดี มันมีหลายแบบหลาย type ในบาสเกตนี้แล้ว แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็คือมีขนมปังเบเกอรี่อีกหลายแบบมาก ซึ่งก็ต้องโดนแน่นอน
เข้ามาก็คือประทับใจเลยตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาตื่นตาตื่นใจอ่ะอืม
บรรยากาศเนาะ ฉันว่ามันแบบมันติ๊กถูกหลายหัวข้อ
อ่
อืม
มันติ๊กถูกที่อาหารอร่อย
า
บรรยากาศดี
อืม
แล้วก็มีทั้งกาแฟและ
อืม
อาหารให้กิน ปกติอะเวลาไปร้านที่อาหารอร่อยกาแฟมันจะเฉยค่ะแต่อันนี้รู้สึกว่าแบบเขา balance ได้ดี คืออาหารก็อร่อย แล้วกาแฟก็โอเค คุณภาพดี
ให้เลือกให้เลือกชอบอันไหนที่สุด
ฉันฉันชอบของตัวเอง ฉันชอบซุปมะเขือเทศ
อืม
ฉันก็แอบชอบซุปมะเขือเทศเหมือนกัน
ให้เหมือนกันซุปมะเขือเทศ number one แล้วชอบที่มันคือมันมันมากับขนมปังอืมมันเหมือนแบบได้จิ้มอะไรอย่างนี้
อุ้ย มันมาขนม หลายแบบแล้วละ แล้วเราได้ลองขนมปังหลายแบบด้วย
ค่ะ
ก็จบแล้วนะคะ เกียวโตทริปนี้นะคะ กินกาแฟไป สามร้อย แก้ว ก็คือแบบแวะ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 ก็เลือกเฉพาะร้านที่ proudly present มาอยู่ในคลิปนี้ ถ้าเกิดใครได้มาเกียวโตก็ลองมาดูว่าคุณจะชอบเหมือนเราหรือเปล่า คุณชอบเหมือนเราหรือเปล่าคะ
ไทยเลิฟ
ดีมากชอบ